ควรคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาและคลิปที่เพื่อนๆทำก่อนที่เราจะโดนบล็อกหรือจำกัดโพสต์นะคะเพื่อนนะ สวัสดีค่ะ ที่สาวอิ๋วเคยพูดกับเพื่อนๆเสมอๆเนาะว่าเวลาที่เราเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปหรือโพสต์ของเพื่อนๆนั้น เราควรจะคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่เพื่อนๆได้ทำคลิปให้เราชมนั่นเองเพื่อนๆแบบไหนเป็นยังไงโอเคมายกตัวอย่างกันเพื่อนๆบางคนนะคะเพื่อนๆบางคนบางท่านก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่สาวอิ๋วเคยพูดไปแล้วเนาะเกี่ยวกับกรณีที่ว่าควรคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่เพื่อนๆทำคลิปให้เราดูนะคะเพื่อนนะเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์ที่ไม่ตรงกับเนื้อหาที่เพื่อนๆได้ลงไปนั้น อาจจะเกิดผลเสียกับช่องหรือเพจของเราได้เพื่อนๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมีกรณีศึกษามาแล้วถ้าเกิดว่าเรากรณีที่เราไปพิมพ์คอมเมนต์ไม่ตรงกับเนื้อหาก็จะสามารถโดนบล็อกได้หรือจะสามารถทำให้เราโดนจำกัดโพสต์ได้นะคะเพื่อนๆนะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า สาวอิ๋วตำส้มตำนะคะสาวอิ๋วตำส้มตำเป็นทำคลิปตำส้มตำให้เพื่อนๆดูโอ้โหอุตส่าห์ทำแบบอย่างดีเลยเพื่อนๆอุตส่าห์ทำอย่างดีเลยไปเตรียมอุปกรณ์อย่างดีเลยไปตลาดซื้อมะละกอซื้อพริกซื้อทุกอย่างคือทุกอย่างครบเซตมาจัดฉากให้เพื่อนๆดูมาตำส้มตำให้เพื่อนๆดู ทานให้เพื่อนๆดูอย่างอร่อยอร่อย พอเพื่อนๆเห็นคลิปพอสาวอิ๋วโพสต์คลิปลงไปปึ้ง AI ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ชมคลิปของสาวอิ๋ว เพื่อนๆที่เห็นคลิปของสาวอิ๋ว คอมเมนต์กลับมาว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ตามแล้วนะครับ ตามกลับด้วยนะครับ ยินดีที่รู้จักครับ อันนี้คือยกตัวอย่าง เพื่อนๆคิดว่าคำเหล่านั้นมันตรงกับคลิป ตรงกับเนื้อหาที่สาวอิ๋วทำลงไปไหมคะ นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ช่องของเราโดนจำกัดการมองเห็น หรือถ้าร้ายแรงกว่านั้นถ้าเราทำอยู่เนืองๆนะคะเพื่อนนะอาจจะโดนบล็อกก็ได้เพื่อนๆ คือทั้งนี้ทั้งนั้นที่เคยบอกมันไม่ใช่ว่าเราพิมพ์ไม่ได้นะเพื่อนแต่เราต้องพิมพ์ให้มันตรงกับเนื้อหาและคลิปที่เพื่อนๆทำลงไป เพื่อนๆเห็นคลิปตำส้มตำ เขาทานอย่างอร่อยอร่อยเลย แต่ไปคอมเมนต์ว่าสวัสดี มันไม่ตรงกับเนื้อหาคะ พอไม่ตรงกับเนื้อหา AI เขาก็มองแล้ว ว่าเราทำอะไร คุณเป็นใครคุณเป็นบอทหรือเปล่าคุณเป็น robot หรือเปล่าคุณไม่ใช่มนุษย์หรือเปล่าทำไมคุณถึงไม่ตอบสนองกับสิ่งที่เพื่อนๆส่งมาให้คุณดู ถูกไหมคะเพราะในความเป็นจริงเวลาเราเห็นเพื่อนกินส้มตำทานส้มตำเราก็ต้องบอกโอ้โหส้มตำน่าอร่อยจังเลยค่ะ เผ็ดไหมคะ น่าทานจังเลย แซ่บมากๆเลย มันควรจะเป็นเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มาเตือนประมาณนี้นะคะเพื่อน เพราะว่าถ้าเราใช้คำพูดหรือคอมเมนต์ที่ไม่ตรงกับเนื้อหาในคลิปที่เพื่อนๆทำอ่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆมันมีแน่นอน คือมันจะทำให้ช่องเราอ่ะโดนจำกัด โดนบล็อก โดนจำกัดการมองเห็น เขาไม่เปิดการมองเห็นให้ มันสามารถเกิดขึ้นได้เพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเล็งมองแล้วว่าเราอ่ะไม่ใช่มนุษย์ปุถุชนธรรมดา สาวอิ๋วถึงย้ำอยู่เสมอว่าให้พิมพ์ให้คอมเมนต์ตรงกับเนื้อหาที่เพื่อนๆทำนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาเพื่อนๆ เพราะกรณีที่เราไปพิมพ์ไม่ตรงกับเนื้อหา พอช่องเราโดนจำกัดอ่ะหรือช่องเราไม่ได้โดนส่งต่อโดนปิดกั้นทำไมโดนปิดกั้นนั่นแหละค่ะ มันมีมูลเหตุทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งช่องสาวอิ๋วเองสาวอิ๋วก็โดนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆฝากไว้นะคะ